ของเราเกิดความไม่สมดุลนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะจะเกิดจากสารพิษสารเคมี หรือความเครียด เป็นเรื่องหลักเลยนะคะสารพิษสารเคมีหรือว่าความเครียด เป็นสาเหตุหลักเลยนะคะที่ทำให้เซลล์มีการแบ่งตัวผิดปกติ คือแบ่งมากจนเกินไป คือการเซลล์นี้เขาก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดอะไรที่มาทำลายเซลล์ของเขาอะนะคะ เพื่อความอยู่รอดเขาจะแบ่งตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งว่า เพิ่มจนไม่มีขีดจำกัด ก็กลายเป็นเนื้อร้ายก็คือเป็นมะเร็งนะคะ ทีนี้ คือจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ เราก็มีเชื้อมะเร็งกันหมด ไม่มีใครเลยที่ไม่มีเชื้อมะเร็งนะคะ แต่ว่า บางคนก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ก็คือเม็ดเลือดขาว เวลามีมะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายเม็ดเลือดขาวสามารถ ทำลายได้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์เคยคุยมาตลอดเวลาแล้วนะคะว่า ประสิทธิภาพของการดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอ่ะ มันจะดูทุกระบบหรือว่าภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะคะมันก็สามารถที่จะไปกำจัดพวกเซลล์ร้ายหรือว่าเซลล์มะเร็งได้นะคะ ทีนี้ วิธีการดูแลตัวเองนะคะ เหมือนกับอาจารย์พูดยา6เม็ดเลยค่ะ การดูแลผู้ป่วยมะเร็งเหมือนยา6เม็ดเลยเหมือนกับโรคความดันเหมือนกับโรคเบาหวานไม่มีผิด เพราะว่าต้นเหตุนะคะเราก็ต้องทำให้เซลล์ของเขามีความสมบูรณ์แข็งแรง นะคะอย่าให้มันกลายพันธุ์จนกระทั่งว่ามันแบ่งตัวเร็วจนเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูตั้งแต่เรื่องอาหารการกินนะคะ อาหารการกินเราต้องดูนะคะว่า เราต้องทานอาหารที่มันไม่มีสารพิษลงไป เพราะถ้าเกิดมีสารพิษทำให้เซลล์ร้ายมันยิ่งโตเร็ว แล้วอย่าทานอาหารที่มันมีน้ำตาลหรือว่ามีแป้งเยอะแล้วน้ำตาลและแป้งพวกไขมันพวกนี้ ไขมันพวกนี้มันจะเป็นอาหารของมะเร็งเพราะมันจะทำให้สภาพร่างกายของเราเป็นกรดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทานของที่ผ่านการทอดน้ำมัน มันก็ทำให้เซลล์มะเร็งมันดีขึ้นนะคะมันแข็งแรงขึ้นมันเป็นอาหารของเนื้อร้ายไงเพราะสภาพร่างกายของเราเป็นกรด การแบ่งตัวของเซลล์นี่คือจะเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้วิธีการปฏิบัติตัวท่านเคยได้ยินไหมคะว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขาไปนั่งสมาธิ เขาอาศัยธรรมชาติบำบัด จากการที่หมอบอกว่าจะเสียชีวิตภายใน6 เดือนแล้วทำไมเขายังมีชีวิตเป็น20 ปีก็ใช้กระบวนการที่อาจารย์พูดอาจารย์บอกแล้วว่ายา6เม็ดของอาจารย์อ่ะ มันปราบหมดทุกอย่างทุกเรื่องเลย มันไม่ใช่เรื่องเดียวนะคะมันช่วยหมดทุกอย่างนะคะ ทีนี้การเป็นมะเร็งตัวนี้นอกจากดูแลเรื่องอาหารการกินต้องออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอมันไปหลอกเดียวหมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องความเครียดสำคัญมากเลยใครไม่ทราบว่าตอนนี้จริงแล้วมะเร็งเกิดจากความเครียดเป็นสาเหตุหลัก เพราะถ้าเกิดความเครียดมันจะเกิดสารอยู่ตัวเขาเรียกว่าสาร antioxidant หรืออนุมูลอิสระ ตัวนี้เหมือนกับสารพิษสารเคมีที่เข้าสู่ร่างกายเรามันยิ่งไปทำลายให้เซลล์ของเรามันเสื่อมเซลล์ของเรายิ่งบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ยาโอเม็ดที่3อินคาออยมีประโยชน์เพราะว่า อินคาออยเขาจะไปช่วยกำจัดพวกไขมันเลวซึ่งเป็นอาหารของมะเร็งหรือเชื้อร้ายอยู่แล้วนะคะตัดวงจรของอาหารของมะเร็งแล้วก็ อินคาออยเขาจะไปลดการอักเสบนะคะในเซลล์แล้วก็อินคาออยเขาจะไปล้างสารพิษในเซลล์ทำให้เซลล์แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการดูแลตัวเองนะคะใครที่เป็นเนื้อร้ายหรือเป็นมะเร็งนะคะ อย่าพึ่งแต่การแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวเพราะเขาฉายแสงหรือเขาตัด การฉายแสงหรือตัดมันแก้ไขที่ปลายเหตุทั้งหมดเลยไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุเลยนะคะ เพราะว่าการฉายแสงคือบางครั้ง เราอาจจะว่ารักษาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะโดยการตัดหรือฉายแสงเพื่อต้องการให้เซลล์มะเร็งมันยับยั้งแต่การฉายแสงเข้าไปจะทำร้ายเซลล์ที่เซลล์ปกติด้วยแต่เซลล์ที่เป็นมะเร็งมันจะตายก่อนแล้วทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานี่ต่ำมากสำหรับคนฉายแสงแต่เราก็ต้องทำในช่วงแรก ช่วงหลังอาจารย์สนับสนุนให้เรามาดูแลสุขภาพของตัวเองดีกว่านะคะเพราะมันจะสามารถที่จะกำจัดเซลล์มะเร็งภูมิคุ้มกันนะคะในร่างกายของเราอาจารย์บอกแล้วว่าเราเกิดมาจากธรรมชาติเราต้องเอาธรรมชาติไปบำบัดเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเนื้องอกในสมองเขาไปผ่าตัดดีแล้วนะคะ แต่เขาอย่าประมาทเพราะเราก็ไม่มั่นใจว่าเซลล์พวกนี้มันจะหมดหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำที่อย่าให้มันลุกลามคือมะเร็งยังอยู่นั่นแหละหรือว่าปัญหายังอยู่แต่อย่าให้มันลุกลามเราอยู่กับมันได้อะ ก็เราต้องดูแลตัวเอง6อย่างที่อาจารย์พูดนะคะไม่ให้อาหารมะเร็งมันแล้วก็อย่าไปเครียดนะคะทำให้มะเร็งมันก็อยู่ของมันนะคะมันก็ไม่โตเร็วจนเกินไปเราก็สามารถดำรงชีวิตได้นะคะแล้วก็ทานอินคาออยล์ต่อไปได้เลยคือคนในโลกนี้ทานอินคาออยล์ทุกคนตลอดชีวิตนะคะเพราะมันเป็นอาหารที่จำเป็นและเราก็ขาดไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องทานเกินทานในปริมาณที่เหมาะสมทานเกินมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะโอเคนะจ๊ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะและนิดหนึ่งค่ะอาจารย์พี่เขาจะมีอาการที่ว่า พูดเรื่อยเปื่อยไปน่ะค่ะ พูดเรื่อยเปื่อยแล้วก็บางทีก็บอกว่าคนนั้นคนนี้มาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ดอกไม้บอกอุ๊ยบางครั้งก็มีอย่างงี้เหมือนกันค่ะแล้วแกจะกลับมาปกติไหมคะอาจารย์
คือแน่นอนนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องสมองอะค่ะเพราะว่าสมองมันจะเกี่ยวกับเรื่องความจำใช่ไหมคะอาจารย์ก็ไม่มั่นใจว่าเนื้องอกตรงนั้นมันไปเบียดอยู่ตรงไหนนะคะถ้าไปเบียดไอ้ตรงความจำมันก็มึนมันก็เรื่อยเปื่อยอยู่แล้วนะคะต้องอาศัยเวลานิดหนึ่งหลังผ่าตัดมันต้องฟื้นฟูเขาเพราะมันอาจจะเนื้องอกไปกดไอ้เส้นประสาทที่มันเกี่ยวกับเรื่องความจำพวกนี้นะคะ ต้องอาศัยเวลานิดหนึ่งนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะดิฉันขออีกเคสหนึ่งค่ะพอดีมีพี่คนหนึ่งนะคะน่าจะอายุ67นะคะเป็นสามีของผู้ที่ทำบุญด้วยกันน่ะค่ะ แกก็แข็งแรงนะคะเพราะว่าแกปลดเกษียณเป็นนายทหารแล้วแกก็ไปทำไร่กับภรรยาแกน่ะค่ะยังมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะแกล้มอะค่ะพอล้มแล้ว ศีรษะท่านน่ะไปโดนพื้นน่ะค่ะไปโรงพยาบาลเขาบอกว่ากะโหลกศีรษะร้าวค่ะ แล้วนะคะคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะอาจารย์ดิฉันก็เลยว่าเดี๋ยวจะส่งไปให้สักขวดหนึ่งจะช่วยได้ไหมคะอาจารย์ถ้าเราให้ทานอินคาออยล์อะค่ะแกตอนนี้นะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วค่ะพูดไปไหนต่อไหนไปเรื่อยอะค่ะแล้วก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งอะค่ะอาจารย์
อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะที่กระดูกศีรษะร้าว
67ค่ะ
และตอนที่เขาล้มลงกระดูกศีรษะร้าวก็ไปโรงพยาบาลไหม
ไปโรงพยาบาลเลยค่ะตอนนี้คุณหมอให้กลับบ้านแล้วค่ะ
แล้วหมอบอกว่าเลือดออกในสมองไหม
มีค่ะ มีค่ะ แต่ออกไม่เยอะค่ะ
ถ้าเกิดออกไม่เยอะเลือดออกในสมองหมอให้กลับบ้านนะคะอาศัยเวลานิดหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าเลือดออกไม่เยอะ ไม่มีชาครึ่งซีกอะไรพวกนี้ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ก็คือสรุปว่ามันกระทบแต่ว่ามันไม่รุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นการกระทบที่สมองแน่นอนเลยว่ามันก็ต้องมีอาการพูดไม่รู้เรื่องไปช่วงหนึ่งนะคะเพราะว่าระบบประสาทเขาโดนกระทบบางทีมันยังอาจบาดเจ็บอยู่แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะไปกดเส้นประสาทที่ควบคุมเกี่ยวกับระบบการเคลื่อนไหวของร่างกายอีกซีกหนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทานอินคาออยล์ขายทานอินคาออยล์แล้วก็อาศัยเวลานิดหนึ่งช่วงนี้ต้องพูดไม่รู้เรื่องนั่นแหละเพราะเขายังบาดเจ็บอยู่เหมือนกับโดนกระทบอยู่นะคะอยู่ในช่วงการรักษาใช้อินคาออยล์ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ